เพื่อนๆนะคะ ทั้งชาวแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube Aimmilin Training ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าค่ะ วันนี้นะคะก็มาใน topic ของการขึ้นตัวอย่างค่ะ นั่นก็คือระยะเวลาในการขึ้นตัวอย่างไม่ควรนานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีคำถามจากเพื่อนๆหลายๆคนที่สอบถามเอ็มเข้ามาทาง inbox มากมายเลยนะคะ คืออย่างเช่นครูเอ็มคะ หนูมีแบบทั้งหมด ห้า แบบ ระยะเวลาในการขึ้นตัวอย่างควรจะประมาณเท่าไหร่ดีคะ เอาจริงๆนะคะ ระยะเวลาในการทั้งขึ้นตัวอย่างแล้วก็การผลิตไม่มีอะไรตายตัว แต่เอ็มจะพูดใน ในหลักเกณฑ์ที่มันเป็นสิ่งทั่วๆไปที่ช่างเขากำหนดกันนะคะ อ่ะ คิดง่ายๆค่ะ งานตัวอย่างได้แก่ pattern ที่เป็นกระดาษบวกกับงานตัวอย่างที่เป็นชุดของเราเพื่อนำไปถ่ายแบบ หนึ่งแบบเนี่ยช่างจะแจ้งเราว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีดีไซน์ สิบ ดีไซน์แล้วจะต้อง สิบ สัปดาห์เสมอไปนะคะ เพราะว่าเวลาช่างเขาจะแจ้งระยะเวลากับเราเนี่ย เขาจะเอาระยะเวลาที่เขาเผื่อไว้ เพราะว่าเกิดเขาจะเขาแจ้งว่า สาม วัน จริงๆเขาอะบางช่างเขาอาจจะ หนึ่ง แบบใช้เวลา สาม วัน แต่ถ้าเขาแจ้ง สาม วันปุ๊บ แล้วเขาเกิดทำนานกว่านั้น เราก็จะเริ่มเสียความรู้สึกแล้วถูกไหมคะ ดังนั้นเขาก็เลยบอกเผื่อไปประมาณ สามถึงสี่ วันเป็น หนึ่ง สัปดาห์เลยค่ะ เพราะว่าเอ็มพาลูกศิษย์ไปดีลงานกับช่างในวันนี้เนาะ ในคอร์สประมวลหลักคิดการทำธุรกิจเสื้อผ้าเนาะ เพราะว่าเอ็มจะเหมือนจับมือลูกศิษย์ทำพาไปดีลงาน ก็ได้ข่าวว่าช่างนะคะ ช่างที่ลูกศิษย์ดีลงานด้วยเนี่ย เขาให้ระยะเวลาการขึ้นตัวอย่าง หนึ่ง ชุดต่อ หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ แต่ลูกศิษย์เอ็มนะคะ ขึ้นตัวอย่างอยู่ที่ สิบ ชุดนะคะ หมายถึง สิบ ดีไซน์ที่แตกต่างกัน ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ลองไปคำนวณเฉลี่ยเอาละกันค่ะ สิบ ชุดอยู่ที่ หนึ่ง เดือนนะคะ แต่ถ้าน้อยกว่านี้ก็อาจจะอยู่ที่ สอง สัปดาห์ หนึ่ง สัปดาห์ แต่ถ้าลอง fix ไว้เลยอะว่า หนึ่ง ชุดอะ เออ หนึ่ง ชุด ทั้งตัวอย่างทั้ง pattern ก็คือ หนึ่ง สัปดาห์น่าจะจบ ลองคำนวณดูคร่าวๆ น่าจะเห็นภาพกันขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แต่ก็อย่าพยายามไปยึดติดหรือไปเร่งงานช่างนะคะ ถ้าชุดยังไม่สวยสมบูรณ์พอ ยังไงนะคะ พยายามเผื่อเวลาให้ช่าง เพราะช่างเขาก็จะแจ้งเวลากับเราแบบเผื่อๆอยู่แล้ว ไม่ให้ความรู้สึกเสียกันทั้งสองฝ่าย ยังไงก็ลองไปคำนวณดู เพราะว่าไหนจะทำการตลาด ไหนจะไปโพสต์ภาพลงเพจ ไหนจะถ่ายแบบ พยายามกะเวลาเวลาแบบเผื่อนะคะ อย่าพยายาม fix อะไรแบบเป๊ะๆๆๆมันจะยากทั้งกับช่างแล้วก็กับฝ่ายคุณด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Aimmilin Training ปั้นแบรนด์เสื้อผ้า ก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากดูคลิปให้จบ แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe ช่อง YouTube และ Facebook Aimmilin Training ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย